มาแล้วพอเด้อวานนี่ อาหารหวานข้าวทุกตัวนี้ลูกหลานได้มาให้มากินเด้อแล้วบัดนี้
กินบ่เว้นเส้นบ่ลืม
มาเอา ลูกหลานกลับมาแล้ว
ขอโซ่ขอหมานำในงวดวันที่16มีนาเนาะพอเนาะ
โอ้ มาของพอเลย
เป็นไงเอาขัน
เออเนาะ
นี่แม่
ขอสุขขอหมันเด้อ
คิดถูกสิ
บ่พุ่นพุ่นพุ่นนะมืด
นั่นละ
ถูกที่ราชเอ้ยวันที่
กระถางธูป
บ่
1จะออกที่ไหน
วัน ที่16
วันที่16อ้าว
เอาครับ
อ้าวคือว่าไต่เทียน
โอ้เนาะโอ้ขอโทษขออภัยเด้อ
ไต่เทียนไต่เทียนได้เขาไว้ยังไม่หมด
ครับครับขอโทษขออภัย
นะครับท่านผู้ชมนะครับเด้อนะครับมา
ที่ไฟบ่ล่ะ
ถือสมถือสาลูกหลานเด้
ขอโศกขอพรนะครับหลวงปู่หลวงอุดม
อ
ตัวนี้หลวงปู่เดี๋ยวก่อนหลวงปู่หลวงอุดมเลยเนาะนี่
อันนี้
จุดธูปอีกปักหมุนอีก
เจ้าปู่อุปราชวะ
จะพูดเดี๋ยวก่อนพ่อ
ต้นอุปราช
โอ้หลวงปู่
เจ้าพ่ออุปราชอินแสง
เจ้าพ่ออุปราชอินแสงครับบ่แม่นหลวงปู่หลวงอุดมเด้อครับพูนเดี๋ยวพูนเขาจะเป็นหลวงปู่หลวงอุดม หลวงปู่อุปราชอินแสงนะครับปู่คู่บ้านคู่เมืองนี่พ่อจำเฮานะครับผมนะครับ
อ้าว ครับ
ครับ
ครับ สาธุสาธุ
สาธุเด้อพ่อเด้อลูกหลานมาบอกมาเรามาเลี้ยงมาเป็นไปได้แบบนี้ไม่แห้ง มารับมาลองเอาอาหารเอาข้าวลูกหลาน
มาลุ้นกันนะครับเด้อว่าสิได้ตัวใดนะครับสำหรับธูปเสี่ยงทายนะครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปริตวานะเมตตังสเมตตาปทันตาอวิคิตจิตตาปริตังปนันตุสาธุสักเคกาเมจรูเปคิริติขะละตะเตจันตติเขวิมาเนทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหาเนเกหะวัตถุมหิเขเตภูมาจยันตุเทวาชละตลาวิตเมยัคขะคันทัปนาคาติตันตาสันติเอยังมุนิวระวะจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมัสสะมนกโรอยัมปทันตาธรรมัสสะมนกโรอยัมปทันตาธรรมัสสะมนเหล่าเทพาเทวดาเจ้าทั้งหลายภูมิเทวดาลักขาเทวดาอากาศเทวดาเทวดาผู้ที่ปกปักรักษาในพื้นสถานแห่งนี้ตลอดทั้งแม่นางธรณีพญานาคอยู่น้ำ16สันฟ้า15สันดินพอพระอินทร์พระพรหมลงมาเป็นสักขีพยานในใจลูกแก่หลานในเด้อมื้อนี้วันนี้มื้อนี้พวกผู้ขามาบอกว่าเราจะพออุปราชอิงแสงนางเพียงอิงมีระวีจอมพระมณะผาไตจาเลี้ยงสร้างเลี้ยงมานุ่งผาไล่จาเลี้ยงงัวเลี้ยงกล้วยนุ่งผาพลอยปวกเล็กๆน้อยๆเอิ้นมาตุ่มมาห่มกันเด้อพอเด้อมาตุ่มมาห่มกันแล้วว่าว่างคำบอกคำเราของหลานมาลักเอาอาหารหวานข้าวน้ำดุน้ำหลานก่อนเด้อมื้อนี้วันนี้มื้อนี้มีพอมืดแม่สิงมีพอถึงแม่สอนบ่ได้มาเห็นมาเลี้ยงพอเอ้ยบ่ได้กลับมาหาเงินหาทองแล้วเพิ่นมาแต่น้ำซาเล้งทั้งมาหาอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพอจงคุ้มครองปกป้องรักษาไปทางไหนมาทางไหนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าพบสิ่งหานอย่าพานสิ่งหายอันตรายอย่ามาบังเบียดร่างกายแข็งแรงคือสร้างคือกดไปทางไหนเพิ่นพอแต่สิ่งดีๆไอ้สุขีสุขังมีเงินมีสตังค์เป็นล้านเป็นโกดเด้อพอเด้อโทษให้อย่าเห็นเวรให้อย่าพบให้พวกลูกพวกหลานประสบแต่ความสุขความเจริญอายุวัน
สาธุสาธุสาธุเด้อครับท่านผู้ชม
น้ำมาวันนี้
นะมาหยอดมากล่าวมาบอกมากล่าวนะครับผมนะครับหลังจากที่เดินทางนะครับไปหาโชคหาหยัง
มาบอกมากล่าวแล้ว มีจอบบ่มีจอบบ่
นี่ดิจอก
มานะครับหอดบ้านหอดเฮียนแล้ว
มีจอบบ่
นี่จอกครับ
นะครับ
เอา
เป็นประจำนะครับของชุมชนหมู่บ้านเลี้ยงสร้างของแอดมินนะครับเด้อนะครับวันนี้ก็เลยได้ขอโชคขอพรพร้อมขอ
นี่เด้อ พอเด้อบาน ลูกหลานวัดเล่าแล้ว
ยังมืดเถอะ
แนวทาง
พอมืดพอจึงเด้อ
ให้กับพี่กับน้องเฮาพร้อมเด้อนะครับสำหรับท่านใดถ้า
แม่สอนแม่สิงเพิ่นมาแต่งให้แต่งอยู่เย็นเป็นสุขต่อไป
เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับก็ให้ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ
อายุดีแห้งคมเจ็บอย่าได้คมไข่มีเด้อมารับมาลองลูกหลาน ดูแลคุ้มครองปกป้องรถทั้งรถทั้งเรือทั้งคนทั้งสางทั้ง
ก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อ
ซาเล้งทั้งหมาละพอเอิ้นมา
นะครับผมนะครับ
เอิ้น
เอาน้ำหวานติบัน
บ่เอาอันนั้นก่อน
สนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่ง
เอา
สุเรสุรา
รัฐบาลเท่านั้นนะครับ
พูดพูด
เอาน้ำใสใจดี
พอเด้อขอสามตัวตรงๆเด้อพอเด้
น้ำใจดีเด้อพอเด้อเอา
อ
อยู่ดีไม่แห้งคนเจ็บจะได้คนไข่จะมีเด้อเอา
ตัวใดละบัดนี้
บอกลูกบอกหลานมาลูกหลานเด้อ
โอ้ยมันมาเก่าหรอบ่ พี่น้องพี่น้องเป็นตัวใดละบัดนี้ เดี๋ยวซูมกล้องให้มึงครับ
จ้ะ
เอา เดี๋ยวพอเด้อเอาน้ำหวาน
โอ้
เอา
แต่ว่าเป็นตัวใดตัวแรก
เป็นเก้า
คล้ายๆเก้าเนาะ
เอายอดบัดนี้
ก็บ่เก้ากับแปดเด้อพี่น้องก็บ่เก้ากับแปด
พอยังมืด
เดี๋ยวให้ใหม่มันก่อนเด้อครับ
ครับผมให้อยู่ดีมีแห้ง
โชคให้มันให้ถือรางวัลที่หนึ่ง
ลูกหลานตลอดปลอดภัยกลับมามีโชคมีหมานให้
หลับหรือต่อไปอีกเด้
ร่ำรวยต่อไปอี
ออยู่ดีไม่แห้ง
กเอาเด้
ร่างกายแข็งแรง
อ
สาธุ
อ้าว ให้มีโชคมีลาภนำ
โรคไข้ไข้เจ็บมาไก่
สุผู้สุคนเดินทางไปไกลมาไกลแคล้วคลาดปลอดภัย
สาธุเด้ อ
ปลอดภัยจากโลกจากเรือผู้รับชมอยู่ก็ให้ปลอดภัยจากโลกจากเรือเด้อผู้
ดีไม่แห้ง
ดีมีแห้ง ตลอดปลอดภัย
เอาลูกทึ่งก็ว่าแต่แม่
ก่อนนั้นอยู่ดีมีแห้ง
บอกแล้ว
โอ้บอกละติ
ซ้ำนี่ละเฮาบ่ฮู้จักเว้าแล้วเฮาก็ให้แต่ชั้นน้ำเฮาเรียบร้อยกันแล้วเลย
จะไปกินเสียพ่อ
ให้ได้กินให้ได้ฉันให้แต่เมืองแต่แย่งลูกหลานให้อยู่ดีมีแห้งให้โชคให้มันในงวดวันที่16มีนานี้
เออ
ให้ได้สุผู้สุคนปลดหนี้ปลดสินกัน
แม่นโอ้เก่ามาแล้วเก่ามาแล้ว
ใส่
เออพุ่นพุ่นพุ่น
อุ้ยเก่ามาแล้วติ
พู นเก่ามาแล้ว
ตัวเลขเก่าแล้วเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับหลวงปู่หยังเกาะ
แล้ว ก็ได้เฮากินน้ำ
พอ
พอจำ
หวานกินน้ำหวานกัน
อุปราช อุปราช
หลวงพ่อ
อุปราชอินแข็ง
เอาเด
อุปราชอินแส้ง
อ
อุปราช
ให้เฮ็ดหน้าปีนี้ก็ให้มัน
อุปราชอุปราชอินแสง
ราบรื่น
อุปราชอินแสง
อุปราชอินแสง
บ่อยากสิละเมิดมาก
นะครับ
ยอดไปเรื่อย
เอามาอีก
นะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับเดี๋ยวให้เลขธูปอันนี้ก่อนครับ
เอาอีกน้ำใช้อีกเป๊กนึงอีก
น้ำใสกับหมูน้อยเนาะหมู
แซ่บแล้ว
พอดี
100 โลเนาะหมูพอดี
โอ
บ่ค่าเขียว
้ สิได้โชคง่ายกับบาทนี่ล่ะพี่น้องเฮา
บ่ค่าแถวเด้อ
เอาพอเอ้ยรอพอ
หมูมันบ่น้อยดอกแต่ว่ามันพอดี
มันพอดีกิน
เอากินพอเด้อเอา
อยากให้
หลานเนี่ยเอามาถึงใจพ่อใหญ่เลย
อยากกินแซ่บๆเนาะบ่เอา
ไอ้กินแซ่บๆ
บ่เอาหมูหยาบมาเด้อ
ตัวเลขเก่าแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับตัวแรกมาแล้ว9นะครับโอ้สิมาถึงเลขดังเขาได้เนาะตา พอจำ สิถึงเลขดังเขาบ่นั่นเก้าแล้วมาตัวแรกนั่น
นะ
นั่น
โอ้
โอ้ยเก้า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 
เคยมากู เมียนเมียน
เก่าอย่าง
แต่หาบันมันไป
เก้าตัวใดเนาะนี่เนาะ
เก่าอย่างนอนเนี่ย
ดอมดะจรุงแต่บัน
มัน เก้าแล้วครับเก้าตัวแรกครับ
เก่าอย่างเลยบัด
เอามาใกล้ๆเป็นหยังตัวใด
9896
98 96
93 ไปจัง
ยัง
หกมาสองตัว
ซี่ล่ะนี่ เบิ่งแล้ว
ว้า
โอ้ย
สาธุเด้อพอเด้อเอ้านั่งข้าว
น้ำมะพร้าวให้กินให้
เออ
โชคให้หมานเด้อห้วย 96 96
เผาบ่เผากับบ่เผาน้ำหอมพุ่นเด้
96อีหลี
เอาของอีหลี
อุ้ยยังไม่96 อยู่นี่
96 ก็ยังว่า คันบ่6ก็3ก็
ลุงทึ่งว่าอยากให้เป็นตัวใดลุงทึ่ง
อยากให้เป็น6ว่ะ
6แล้วนั่น6มาแล้วนะ
แต่ผมอยากได้หาวะ
เอานะครับ96
หกตัวนั่นไหม
96อู้งามเลย96 69อู้อย่าว่าเอามามีศูนย์อีกตัวหนึ่ง้เด้อ
โอ ยแสดงว่าอันนี้ตัวนี้ แสดงว่างวดนี้มันเลข6 2ตัวเลข9 2ตัวตัวนี้
6 6
เอ้าก็มันกลับหัวกลับหางมันก็เป็นเลข6คือเก่าได้นะ
9 9 6 9 9 6เอา
เป็นเลข9อัน
เดี๋ยวรออีกมั้งอีกตัวหนึ่ง
หงายหัวขึ้นก็เป็นเก้า
6 9 9 6 6 9 9
รออีกตัวหนึ่งรออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวดึงกล้องไปไกลก่อนพี่น้องอย่าไล่ตาเด้อเอา นี่ครับผมชัดเจนครับ96รออีกตัวที่สุดท้ายเนาะตัวสุดท้ายเป็นตัวใดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน
เออ
เลขมาตั้งใส่
ปลาซ้อ
ปะซ้อ567โอ้ตัวนี้96โอ้คักเติบอยู่ครับพี่น้อง ก็เป็นแนวทางเด้อนะครับเดี๋ยวรออีกตัวสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมจะฝ่าเลื่อนผ่านเด้อนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับรอให้จบดูให้จบคลิปเด้อนะครับเหลือตัวสุดท้ายนะครับ9แล้ว6แล้ว ตัวที่3จะเป็นตัวไหนอย่างไรในงวดวันที่16มีนาคมนะครับ65เด้อพี่น้อง1ไลค์1แชร์1กัดกดติดตามนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้ำในเด้อนะครับผมนะครับ1แชร์มีความหมายนะครับเดี๋ยวรอกันรอกันพอจำเรากำลังเร่งอยู่ มารอมาลุ้นกันนะครับ งวดนี้คักๆพี่น้อง16มีนานี่ ลุงทึ่งตรงกันกับเลขลุงทึ่งเลขรถลุงทึ่งบ่
มา
เลขมารถมาเนี่ยมั้ย
บ่2กับ3ว่ะ
มา2กับ 3มาแท้
มาแท้
นี่ลุงทึ่งนี่ก็ผู้ฝันแม่นนะครับเด้องวดวันนึงก็ได้หลายเติบอยู่เพราะว่าเพิ่นฝันเห็นรถเพิ่นนะครับ ทะเบียนรถตัวใดก็ลุงทึ่ง3
5807
5807 โอ้
ออก 07ตัวเลย
07 05ถึงหมดเลยตัวนี้
0705ถือเบิดอยู่หั่น
เลยเดี๋ยวมาเสร็จมาเกามาบอกมาไหวเนาะเอานะครับพี่น้อง
แม่น
ก็เป็นแนวทางเด้อ
โอ้ ยคันบ่ศูนย์ก็
โอ้
อีหยังไปละเด้อบาดนี้
ขันศูนย์นี่ก็งวดก้อนแล้วพี่น้อง
งอดก้อนอีกแล้วนี่
งวดก่อนมัน60เนาะมัน50 70แต่ตัวนี้บ่แน่บ่แน่บ่แน่ นี่มึงในโทรศัพท์บ่ได้ครับเห็นมั้ย ซูมไปไกลครับ2บ่ตัดหางเลยนี่
สองบ่
โอ้ย0 8เด้อนี่อย่าเป็น8อยู่นี่
ย่านเป็น8 208หมู่นี่ล่ะ
อย่าเป็น8
เลขปลาซ้อ
โอ้ย
208
8บ่ อย่าเป็น 8
ปลาซ้อน่ะ 789
อย่าดูนี่พี่น้องนี่ซูมจะหน่อยก่อน บ่ค่อยชัด นี่เอาพี่น้อง โอ้ย 999
อืม
โอ้ย 9 สิสองตัวบ่นี่ โอ้ย 99 น่าจะเป็นเก้าแล้วครับผม 9669 เอาพี่น้องบ่มีทางเลี่ยงบ่มีทางหนีครับ 9669 ครับผมนะครับ
เออตัวเดียวกัน
เล่น ตัวเดียวกัน เล่นได้ทั้งสองเลยครับกลับให้พร้อมเลยนะครับน่าจะเป็นเก้าแล้วครับแนมโดยสายตาตอนนี้
ซื้อง่ายโพด
เดี๋ยว
ซื้อง่ายโพด
ให้สุดก่อน
โอ้ย ขนคิงลุกเลย เดี๋ยวเอียงจังหน่อยก่อนสิล่มบ่เลยนี่อู้ไม่ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มันจะเอียงอันนี้ก่อน โอ้ยเขาว่าเก้าแล้วครับพี่น้องชัดเจนแล้วครับนี่
ชัดเจนแล้วเก้าอีหลี
โอ้แสดงว่ากลับบ่ได้เลยตัวนี้ ซื้อเพิ่นกลับให้พร้อมเลย
9669
9669ครับพี่น้อง
ตัวเดียวเลย
โอ้คักแน่คักแน่ครับ อ่ะยืนยันสรุปชัดเจนนะครับเนาะนะครับ9669เด้อพี่น้อง
วันเพิ่ม
เดี๋ยวเด้อถ่ายรูปให้จะเข้ากัน
อืม
นะครับอ่ะได้เลยเด้อครับพี่น้องบัดทีนี้ก็สิบอกสิเก้าสิล่าเนาะ
สาธุ
เออเสสังนะครับบัดทีนี้โอ้ได้เลยเด้อครับพี่น้องเฮานะครับผม969 96เอาลงทุนเลยครับ 9696
เมื่อไปจับทั้งพุ่น
อ่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับเด้อสรุปนะครับผมสรุปนะครับท่านใดที่สะดวกแคปๆเลยเด้อครับผมนะครับปู่อุปราชอินแสงนะครับนะครับได้ทำพิธีขอนะครับจุดธูปเสียงทายเอาหัวหมูมาเซ็นนะครับบอกกล่าวขอนะครับธูปเสียงทายจุดได้ 969นะครับไอ้หนึ่งก็จับให้996นำนะครับอ่ะนะครับสองตัวก็9669ละครับผมนะครับจับให้พร้อมเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะครับเด้อขอให้ถือเลขขอให้ถือเบอร์กันสุผู้สุคนให้ร่ำให้รวยปลดหนี้ปลดสินกันนะครับ
เอาตัวไหนไปนั่ง
ก็อย่าลืมนะครับผมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับฝากกดกระดิ่งนำเด้อนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับผมนะครับ อ่ะเฮงๆรวยๆเด้อครับผม